เรื่องมันหลายแห่งเอาแคปเอาแต่รูป มีรูปเจ้าของ
เจอไปใส่เนี่ย
ไปล่างไดใส่สตาร์ทรถเที่ยว ไปดีว่าดีเนาะมันพ้นลงเมือง
เออเสื้อหนังแบบนี้ มีอีกวะสีซื้อต่อ
ใส่บ่แล้วเบียดเอา เท่าไหร่วะตัวนี้ เบียดได้200
เอาเสื้อหนังแบบเท่ไหม
โอ้ยเสืออังกฤษเด้นี่
คือว่าบ่มักเสื้อหนัง
เอายี่ห้อเสื้อยี่ห้อก็มันเป็นประเทศอังกฤษของอังกฤษสกอต
สิไปกันตะล่มครับเนี่ย
คนที่เกิดนะ
ไปกันตะล่ม
เออเราจะไปแล้วก็สิไป แล้วเราสิไปศูนย์คูโบตะ
ถึงโอตาเนี่ย
เออ
อ๋อ
บ่ไกลหรอ